The Timeline สวัสดีครับ เชิญพบกับศูนย์ฝึกใต้น้ำสุดโหดของนาซ่า ทำไมต้องฝึกแบบนี้ แต่บอกเลยว่าโหดจริงครับ ยินดีต้อนรับสู่ Neutral Buoyancy Laboratory หรือ NBL ศูนย์ฝึกใต้น้ำนักบินอวกาศของนาซ่า สถานที่จำลองการปฏิบัติงานบนสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ไอ เอส เอส ในสภาวะไร้น้ำหนักตั้งอยู่ที่เมืองฮูสตัน รัฐเท็กซัส ณ ศูนย์วิจัยอวกาศจอห์นสัน ภายในศูนย์ฝึกของ เอ็น แอล บี ประกอบไปด้วยตัวอาคารที่ไร้ช่องระบายลมและสระน้ำขนาดใหญ่ ยาวทั้งสิ้น หกสิบ เมตร กว้างสูงสุด สามสิบ เมตร และลึกถึง สิบสองจุดห้า เมตร โดยใต้สระได้ติดตั้งสถานีอวกาศจำลองให้กับนักบิน ซ้อมลงไปปฏิบัติงานและฝึกเดินเสมือนอยู่บนดวงดาวเคราะห์ที่ไร้แรงโน้มถ่วง Spacewalk โดยนักบินผู้ฝึกซ้อมจะต้องสวมชุดที่เหมือนกับตอนปฏิบัติงานในอวกาศของจริง ซึ่งชุดถูกออกแบบให้มีน้ำหนักที่เหมาะสมเพื่อไปลบกับแรงพยุงของน้ำแล้ว จะทำให้ผู้ฝึกซ้อมเข้าสู่สภาวะเสมือนไร้น้ำหนัก Neutrally Buoyant หรือแรงลอยตัวเป็นกลาง ขั้นตอนการฝึกขั้นที่หนึ่ง ก่อนที่นักบินจะลงไปทำการฝึกใต้น้ำจะมีทีมนักดำน้ำสองทีมลงไปก่อน ทีมแรกลงไปเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งทีมนี้จะคอยบันทึกภาพและถ่ายวิดีโอตลอดการฝึกซ้อม ส่วนทีมที่สองจะเป็นทีม support คอยรักษาความปลอดภัยหากเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น นักบินหมดสติ หรืออุปกรณ์หายใจขัดข้อง ขั้นตอนที่สอง เมื่อทั้งสองทีมเตรียมความพร้อมเรียบร้อย นักบินจะสวมชุดและลงใต้น้ำ โดยจะได้รับภารกิจที่เสมือนจริงกับภารกิจจริงๆบนสถานีอวกาศนานาชาติ และทีมนักบินผู้ฝึกซ้อมจะต้องปฏิบัติภารกิจดังกล่าวใต้น้ำให้เหมือนกับการปฏิบัติภารกิจทุกขั้นตอน ซึ่งจะต้องฝึกพร้อมกันครั้งละสองคน โดยทั้งคู่จะต้องอยู่ใต้น้ำนาน หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันและทุกวัน เป็นระยะเวลานานกว่า สอง ปี เพื่อฝึกให้ร่างกายเคยชินกับสภาวะไร้น้ำหนัก โรเบิร์ต ไนท์ นักบินอวกาศของนาซ่าและเป็นผู้ควบคุมการฝึกซ้อม NBL ระบุว่า แม้ว่าการฝึกซ้อมจะโหดและหินมาก นักบินจะต้องซ้อมเดิน แบกอุปกรณ์ ลากสิ่งของกระทั่งซ่อมยาน แต่ตลอดระยะเวลานานกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาของศูนย์ NBL เปิดใช้งาน ยังไม่มีนักบินอวกาศคนใดได้รับบาดเจ็บและเจ็บฉุกเฉินหรือเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว อย่างไรก็ตาม แม้นักบินจะไม่ได้รับการบาดเจ็บฉุกเฉิน แต่ผลกระทบที่ทุกคนได้รับเหมือนกันคือ กล้ามเนื้อหัวไหล่บาดเจ็บจากการยกแขนทำงานตลอดเวลาที่อยู่ใต้น้ำ มวลกระดูกสึกหรอ เพราะอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักเป็นเวลานาน กล้ามเนื้อมืออ่อนแรง เพราะถูกใช้งานมากที่สุด ซึ่งจากการสำรวจในปี สองพันห้า พบว่านักบินที่ทำการฝึกซ้อมณศูนย์แห่งนี้กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดล้วนมีปัญหาทางกายภาพในระยะยาว สถานีอวกาศนานาชาติหรือ ไอ เอส เอส ที่ปฏิบัติงานอยู่บนอวกาศณเวลานี้ คือสิ่งก่อสร้างที่แพงที่สุดเท่าที่มนุษย์จะมีมา โดยใช้งบทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ โดยคาดว่าจะปลดประจำการตกลงสู่ก้นมหาสมุทรตรงจุดนีโม ในปี สอง ศูนย์สองสี่ จากความสูง สี่ร้อย กิโลเมตร เหนือผิวโลก และอาจจะเปลี่ยนไปใช้สถานีอวกาศเทียนกงของประเทศจีนเป็นสถานีต่อไป The Timeline สวัสดีครับ